ปุ่น
เขาอยู่แล้วปลาตอง
ปลา
ว่าปล่อย
คือแสงสะท้อนแท้
ไปก็ยังมาคือเก่าอยู่
เฮ้ยนั่นดิพี่น้องถามหาโอ้ยปลาโด
สะโด สะโด สะโดสอง
โอ้ย
หนูพี่น้อง
ถามหาว่าโอ้ยมันปลาคอ
สะโด
ถามหาดีหลาย ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยูน ห้องน้ำเข้มหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาแบบบาเทียงๆ มันเป็นสีบายหรอบ่แดดบักคักเลยพี่น้องแต่ว่ามันก็มีโฮมใหม่โฮมหยังกัน ให้เลาะให้ย่างไปน้ำขอบอยู่พี่น้อง ถ้ารุ่นไปน้ำกันเนาะจักวันสิได้ไป ลองเอาเบิ่งน้ำลงพี่น้องอยู่นี่ ตะกี้น้ำท่วมเดี๋ยวนี้น้ำลงครับ อุปกรณ์เอามาเนาะพี่น้องเนาะ ด่างกะ2 เส้นกับ8 ศอกพี่น้องมากับทีมงานครับทีมงานกำลังใส่อยู่
ครับ
นี่ครับ2 เส้นกับขา8 ศอกนะครับแนวตัก โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานนะครับ ถ้ารุ่นไปน้ำกันครับพี่น้องจักสิได้ไปอย่างแน่เด้อมื้อนี้มาแบบเที่ยงๆคันติดใจแรงๆเดี๋ยวมาอีกพี่น้อง อุ้ยแดดแดด คันได้เด้อพี่น้องจังถ่ายยาวคันบ่ได้ก็เป็นช็อตๆไปพี่น้อง ปลาสิเขาบ่ล่ะ ปลาซิวหลายๆเด้พี่น้อง อุ้ย
กระเดิด
ปลากระเดือดตั้งหลายโตเลย
กระโดดสาม
อ๋อยังห่อหน้าห่อตา
อ้าว
ทีมงานมีแนวห่อพร้อมพี่น้องก็ดี เขาลงไปทางปุ่นตรงนี้ปากกันแย่งแน่เลย พวกได้มาโดนเนาะมองนี้เนาะ
โอ้ปลาซิว
ปลาซิวหลายๆพี่น้อง
บ่อนนี้อยู่ของบ่อนตะปลากระเดิด นี่ตะปลากระเดิด เบิ่งก่อนว่ามันแล่นบ่ตัวพุ่นคือบ่
ไม่หยังล่ะ
ฮะฮะ
ไม่หยังล่ะพี่น้องคือหลายแท้ ปลาเข็งก็ได้ขี้เดือดก็หลาย
กุ้งก็ได้
กุ้งก็มี หอมมุ่นก็ได้ห่วยห่วยห่วยทายยาวเลยพี่น้องครับว่าซั่น
โอ้ ยังบ่รู้สิได้บ่บ่ได้
เป็นแต่มาใส่เบ็ดปลาคอเนาะ
เขาเจ้าใส่เอาเบิดเลย
ปลาคออันที่สิหมดเป็นอยู่หั่น
ของ ล่มซะ
นั่นไม่อย่างนั้นเห็นหลังปลา
ใส่เลยนะ
นั่น นั่นดิอุ้ยปลาตอง
อุ้ย
เห็นหลังปลาตองสันเดียวพี่
ปลาตองบ่เอาดอกพี่น้อง
ปลาสูตรก็ได้เอาลงไปเลยเอาลงไปเลยก็ได้เดี๋ยวมันก็ลอยออกไป ตองน้อยพี่น้อง นี่แหละเห็นหลังปลาตองน้อยนี่ ได้ปลากระสูบเนาะอุ้ยขึ้นมาหันแถวพี่น้อง ทายยาวๆเลยครับ
ฝุ่นมันอยู่ทางพุ่นพี่น้อง
อยู่น้ำอุ้ม
จุบจับจุบจับจุบจับอยู่ หึ
ปุ่น
เข้าอยู่แล้วปลาตอง
ปลา
ว่าปล่อย
คือแสงสะท้อนแท้
ปล่อยไปก็ยังมาคือเก่าอยู่
เอาออกมาที่ล่ะ
บ่
ปล่อยไปทางอื่นไหม
นี่หันล่ะ
ไปท้ายทางฝุ่นกันเด้อบัดนี้มันแสงสะท้อนพี่น้อง ก็บ่ค่อยเห็นปลานี่ล่ะ มันจังไดวะ ปลาขี้เดือดคือหลายเถอะฮึ
เราต้องไปอยู่พุ่น
ไปยืมโฮมบ่
<laughs>
ไปได้เด้อล่ะ
ข้านขาม
ปาดเลี้ยวไปทางฝุ่นบ่มันวอนดีครับ
ทางพุ่นก็ห่ม
คันคู่ตุ่มมาได้ทางนี้เนาะ
แต่ว่ามันต้องอ้อมมาทางพุ่น บ่ไกล
ปลาคอไปใส่หมดปลาคอ พูนนะอ้าวตัวนี้ก็ยังบ่ยอมหนีเลยพี่น้อง
อยู่นี่ละเอ้า วนอยู่นี่ละ
ปลาตองน้อยสันเด้พี่น้อง ยกขึ้นยกลงนี่ก็เหย้าตายพอดีแล้ว
สร้างแล้วแล้ว เราบ่ไปเนาะ
นั่นแหมปลาขี้เดือดไหมพี่น้อง
หมานปลากระเดือดคักมันนี่ สี่ตัว
คุณตัวหนึ่งคือบอกลงมาในข้อมูลเนาะ
สะดุ้งขาดเด้พี่น้อง ป้องเฮ็ดโอโล
ทางนี้เป็นตาชาติอยู่พี่น้อง ที่เขาบ่ละปลา บ่เหลือ
ปลากระเดิดคือเก่า
ขี้เดือดแล้วนั่นกุ้ง
ไปเดี๋ยวนี้
ตัวเดียวหนึ่ง ไปบ่ กุ้งก็หลายหลาย ข้าเจ้ามาเอาเปิดละมังเนาะปลาใหญ่เนาะ เฮาก็มาเล่นปลาน้อยบัดนี้พี่น้อง
มาสวยโพด
เอามื้อเช้าก็ติดงานแต่งเขาเจ้า พุ่นแหมเป็นตาได้ไปไงไปยังไปหุ่นป้าหุ่นพุ่นน่ะอุ้ยบ่อนดีดี พี่น้องบอกถึงปลาละหลายครับ อุ้ย พุ่นน่ะพี่น้องบ่แม่นเขาหน่อยๆเด้ ปลาขี้เดือด 3-4 ตัวปลาขาวมูนอีก เอาสะดุ้งคือขาดครับแท้
เฮ็ดปลาแดกเนาะ
อยู่ตรงกลางนะแม่
ขาดหูบักใหญ่
เอาไปให้ยายแล้วเราก็เฮ็ดปลาแดกอีหลีแล้วยาย ปลาคอคือสิบ่ได้ง่ายๆเนาะปลาคอนี่เนาะ ขอนลงกว่านี้อีกบ่
แต่บ่โทษมันลอยมากก็บ่ได้แล้ว โทษมันลอยมาเด้ ใจมัน
บู๊ยขี้เดือดนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้อง แต่ว่าก็มีแต่ขี้เดือดอีหลีเนาะนางฟ้าบ่เห็นมีเลย
ปลาเค็งก็บ่ค่อยเห็น
ปลาเค็งนี่ต้องแบบว่า ฝนตกอ่ะฝนแรกๆมาน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย บ่อยากจะเว้า หน้าฝนมาแรกๆใหม่ๆนี่โอ้ปลาเค็งนี่แตกสวดๆ
อืม
โอ้ย
อืม อืม กุ้งก็ได้
หมานปลาเข็งแห้ง
ปลาขี้เด้อ
เอางานเขาย้ายอีกแล้ว
มันหมานปลาเข็ง
โอ้มาบ่แม่นหมานปลาเข็งหมานปลาขี้เดือดก็บอกปลาเข็งบางหันนั่นล่ะ ก็เลยติดปลาเข็งไปแล้วหมานปลาขี้เดือดพี่น้อง ปลาขี้เดือดมันสิมีจุดเด้พี่น้องบ่คือปลานางฟ้าเด้ ปลานางฟ้านี่ใสติ่งลิงไปเลย ปลาขี้เดือดสิมีจุดมีลาย บ่คือกันเด้พี่น้อง เฮ้ยนั่นเด้พี่น้องถามหาโอ้ยปลาโด
สะโด สะโด สะโดสอง
โอ้ย
หนูพี่น้อง
ถามหาว่าโอ้ยมันปลาคอ
สะโด
ถามหาดีหลาย
สะโดสอง
อุ้ยแสดงว่าลูกมันมาเป็นฝูงเลยล่ะ แม่มันนี่ใส่บุนี่ ไปให้ย่าเฮ็ดแดดเดียวเลยพี่น้องจับจับจับเอา ปลาโดน่ะจับแนวนั้นนอกนั้นเท่ ได้สองตัวเลยพี่น้อง มันก็ใส่ซ้ำปลาคอเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าคันสำหรับปลาโดน่ะเป็นตัวน้อยอะพี่น้องแต่ว่าคันสำหรับปลาคอเนี่ยเอิ้นว่าตัวใหญ่อะ เห็นสะดุ้งตีงเมื่อกี้ว่ามันอิหยัง มาอีกแล้ว
อืม
ขาวมูลกับขี้เดือด
บ่แม่นปลาข่อเดะจั่งใด
ที่แรกเห็นสะดุ้งติ่งกับวันปลาคอเอาขึ้นมาน่ะปลาโดหยัง
ปลาโดพี่น้อง อืม
ที่เดือดขาวมูลก็หลายแท้
อืม
ยับมาหม่องเก่าแล้วพี่น้อง อันที่ได้ปลาโดซั่นเดะ นั่น
อืม
หม้องนี้เข้าดีเนาะ
อืม
เข้าดีก็หม้องหั้นอยู่ ซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
พู้นมาแล้ว
อิหยังล่ะปลาใหญ่
อีโด
อู้ตัวใหญ่แท้
อีโด
นางฟ้านางฟ้านางสวรรค์เอาเข้าดีดีพี่น้องหม้องนี้ ปลาโดเขาสะดุ้งก็ขาดเท่านั้นแหล้วเราบ่ได้เอาแนวมาเปลี่ยนอยู่ เอาสะดุ้งมาอันเดียวพร้อมนะ ก็สิได้เมียล่ะพี่น้องเอ้ย เมียเอาด่างมาเปลี่ยน คิดไปไกลมากเลย บ่เข้าปานนั้นดอกติ
อืม บ่เข้าปานนั้นดอก
อู้ย
โอ้ สี่โตเลย
ขาวมูลสองขี้เดือดสอง
ระวังมือเด้อ
จังหวะ
มื่นขุยรวยลงหันยากอีก
เข้าสู่บาท
ที่คือเก่าพี่น้อง
เขาบ่ขาดจักเที่ยเลย แต่แฮ่งบ่เห็นปลาใหญ่เด้พี่น้อง
บ่เห็นปลาบักหน้าบ่เห็นอิหยัง
ได้ลุ้นตาขี้เดือดกับปลาขาวมูนนี่ล่ะ
ปลาบักหน้าบ่เห็นเลย
เป้าละบัด ปลาเข็งมาแล้วพี่น้อง
ปลากระเด็ดเจ้า
ปลาเข็งตัวบักใหญ่เลย ไปให้ยายเราป่นให้กิน เอาพักเครื่องคราวหนึ่งมาถ่ายต่อพี่น้อง กุ้ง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 ตัวบักใหญ่เลย เห็นบ่นี่ นั่น นั่น เออ พี่น้องเห็นกุ้งกันบ่บุ ผมเห็นกุ้งไง
นี่ตัวใหญ่ๆ เป็นตามาหา แม่นตามาใส่
เออ เอานั่นมาใส่เอาก็ได้ดีเนาะ ใส่ให้ยายเราก้อยให้กิน ก้อยสุกเด้อพี่น้อง บ่แม่นก้อยดิบ อุ้ยทางฝุ่นคือบ่อนดีแท้พี่น้องพุ่นน่ะ มาเข้าทางนี้ให้บ่นี่
หึหึ
อิหยังล่ะ
หึหึ
อุ้ยกระสูบจูด
อืม
แต่ว่าตัวน้อยๆ กระสูบจูดขาวมูล
ขี้เดิด
เข้าเรื่อยๆพี่น้อง ได้มาทางนี้แล้วก็สิไปให้พี่น้องเบิ่งอีกทางหนึ่ง ไม้นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิยกให้เบิ่งสองหม่องเลย ไล่ลงไปทางพูน ถ้าหม่องนี้เขาดีแล้วเอาหม่องนี้ก่อน พุ่นไล่ลงไปทางเถียงนาพุ่นพี่น้อง ห้องนี่เขาเอิ้นห้องน้ำเค็มน้อยพี่น้อง น้ำก็สิไหลลงจากอุ้ยนี่หยังสะดุ้งคือติ่ง
อิหยัง
เออสะดุ้งคือติ่งกันยังวะ
ของ
ป๊าดเขาดีครับ มันก็เป็นห้องอัน บัดทีนี้ก็สิไหลลงน้ำซีจังซี่แหมพี่น้อง บัดทีนี้ก็สมมุติว่าประมาณมีนาเมษาผู้ใหญ่บ้านก็สิประกาศกำนันนี่ล่ะประกาศ ประมูลกันพี่น้อง ผู้ใดจังซั่นจังซี่ประมูลห้องน้ำเค็มสิก็ว่าไป ผู้ใดได้ก็มาสูบกินพี่น้องปีบ่หันมีบ่เหรอ
นี่
ปีบ่หันมีอยู่บ่แม่นปีก่อนพุ่นบ่
มีอยู่
เท่าใดเขาได้ไปเท่าใด 12,000 บ่หรือเท่าใด
จบ
ประมูลกันแข่งกันพี่น้องผู้ใดได้แล้วก็สูบอย่างงี้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็หากินไปเพราะว่าเราบ่ได้ไปสูบเนาะเราก็ยกได้อยู่บ่เป็นหยัง พวกใส่ด่างอิหยังเขาเจ้าก็ใส่กัน อู้ได้ตลอดเลยพี่น้อง พวกเขาเจ้ามาใส่ด่างเขาเจ้าหยังเขาเจ้าก็ใส่กัน
หากินได้ครับแต่ว่าห้ามสูบ <chuckles>
ใส่รอบใส่หยังเขาเจ้าก็ใส่กันเด้พี่น้อง
หากินได้แต่ว่าห้ามสูบแค่นั้น
คนประมูลได้พุ่นล่ะเขาเจ้าจั่งสิมาสูบเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิเปิดประมูล เปิดซุปีล่ะพี่น้องอยู่นี่แต่ว่าปลาหลายคักเด้ ปลากระแยงปลาเนื้ออ่อนปลาเสี่ยมโอ้บ่ต้องห่วงเลย ผู้ใดประมูลได้ก็มาเอาพี่น้อง ผมบ่ได้เอานำเขาดอกผม สิมาเอาจั่งใดอุ้ย นั่นแหมบ่อยู่ปลายสะดุ้งไหมเขาบ่
บ่อนมันก็หันไปทางพู้นบ่ได้หันมาทางพู้น น่ะเห็นบ่
อีหลี
มันบ่ได้หันมาทางสะดุ้งเด้
มันก็สิรู้จักล่ะมันเห็น ติ่งงับแงบงับแงบอยู่มันก็บ่มาบ่อนอยู่ปลายสะดุ้งทางพู้นพี่น้อง คือบ่ค่อยแล่นล่ะวะ เริ่มบ่ค่อยเข้าแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพากันหยาบเด้อบัดนี้ โอ๊บ ปลาคอ
อู้ไปแล้ว
ถามหามาแล้วพี่น้องปลาคอ ปลาคอน้อยเห็นกันบ่วู้หั่น <laughs> ปลาคอน้อย
โดดออกไปเลย
มีแววหมานปลาคอแล้วพี่น้อง เอาขอจักตัวในสั่งไล่พี่น้องจักตัวนี้ ได้แต่ปลาโดอยู่หั่นล่ะ
แต่สิมาเอาปลาซิวเด้อพี่น้องโอ้
แตกสุดๆ
ดับบาทละถ้วยเพิ่งได้บ่ปลาซิว หลายคัก
แต่กี้เดิด เขาตลอด มันได้ปลาแดกพ่อองค์หรอบ่ องค์หน่อยหนึ่ง เอาไปให้ย่าแล้วเฮ็ดปลาแดก
อืม อืม
นางงาม นางงามสองกี่เดือดหนึ่ง <laughs> เข้าตลอดได้พี่น้อง
บัดมือแดดก็แดดแดดแดดอีหลีพี่น้องเอ้ย
เอาอีกบาทหนึ่งพี่น้องเริ่มแล้ว ปลาเค็งได้จักตัวแล้วเนาะตัวสองตัวนี่ล่ะพ่อปนบ่เนาะ
สอง ป่นปลาโด
โว้ย
มันก็สิป่นได้คือเก่า
เนียนอยู่บ่ขึ้นผู้ใดปนเด้อ ปนปลาคอก็ว่าพ่อไข่
เอ้ามันก็คือกันมันก็สิป่นคือกันคือว่าหั่นตั่ว ป่นปลาโดก็ได้
เอาพี่น้องบ่ใส่2
เนี่ย
บาทแล้ว ครับพี่น้อง แดดแห้งพี่น้อง แล้วว่าน้ำลงเนาะ ห้องน้ำเข้มหน่อยน้ำลงก็เลยพากันมา แดดแห้งแต่ว่าเขาเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ได้ปลาโด ปลากีเดิดปลาขาวมุ่นก็หลายพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ช่องผมก็สิมี ยกสะดุ้งให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวให้เบิ่งกัน ทีมงานยกบัตรสุดท้ายโอเคครับสำหรับคลิปนี้พอสนิทก่อนครับบ๊ายบาย รุ่นไปน้องกันพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ นางฟ้ากับขาวมนสองตัว โอเคพี่น้อง